สวัสดีนะจ้าพี่น้องมื้อนี้พ้อกับหนุ่ม อีสานมอมอแม่แม่ วันที่ สามสิบ เดือนเก้ามื้ออื่นก็เป็นวันที่หนึ่งมื้อหมานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่ง หนุ่มพาพี่น้องมาจอบเห็ดเห็ดระโงก
มันซิ่วมากเลยตอนนี้
เพิ่นว่าเห็ดระโงกออกเฮามาลุ้นนำกันพี่น้องว่าเฮาสิหมานบ่ ไปจ้า พี่น้องนี่ดอกแรกของเฮาเห็ดน้ำหมาก น้ำหมากพี่น้อง น้ำหมากพี่น้อง นี่ นี่มันอีหยังพี่น้อง ไข่ ไข่เห็ดระโงกอยู่บ่พี่น้องเอ้ย หนุ่มว่านี่นี่นี่สีขาวแม่นไข่เห็ดระโงกพี่น้อง โอ้ยนี่อันนึงพี่น้อง นั่น อู้ คือดีแถว่า เอ้า โอ้มันแล้วมันแล้ว นี่ พี่พี่น้อง ไข่หนึ่งแม่น นี่พี่น้องไข่หนึ่ง นั่น โอ้ มันละมันละ ว้าว
เดี๋ยวนี้นะเนาะเอาลูกเก็บ
โอ้ยพี่อันนึงเห็นแล้ว พี่
เอาหนุ่มนี่มันเป็นไข่ถึงบ่
เอาให้ไข่ก็เอา
ใช่หรอ
เดี๋ยวพี่น้องนุ่มพาไปเอาอีกไข่หนึ่งนุ่มเห็น
เฮ็ดให้เราเพิ่นเอา เอาคุณเห็นว่าหันก็ย่างมานี่ก็ว่าจะมาเอาทางสิ
นี่พี่น้องไข่หนึ่ง นั่น
นี่เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่อยู่เป็นดีหน่อยๆ
บ่ โอ้ขอย่างขอเหยียบนี่โอ้มีห้อยเพิ่นเชียตัวละวะ นี่พี่น้อง
โอ้
อยู่พี่
ไม่ใช่มันดอกน้อยอยู่เอาแม่นบ่น้องบ่
หาอีกพี่น้องหาอีก
นี่ดอก
พี่น้อง
นี่ดอกนึงเด้อ
นี่เห็ดหาด
นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง
นี่เห็ดสีเหลืองๆนี่เห็ดหาด เห็นเห็ดละโงกสามสี่หาไข่หรอ เห็ดน้ำหมากพี่น้อง โอ้แข็งดีอยู่ พี่น้องนี่เห็ดน้ำหมากแล้วก็นั่นดอกหนึ่งเห็ดผึ่ง เอาเห็ดผึ่งก่อน อยู่ใกล้ๆเห็ดน้ำหมากพี่น้อง พอเห็ดไข่พี่น้อง เห็ดละโงกหน่อยพี่น้อง
มันมีแนวโปกไว้นี่มันคือ
พี่น้องเบิ่งเห็ดละโงกนี่นี่ ไข่มัน ถือเขาเหยียบ แล้วก็อันนี้ น้อยๆนี่พี่น้อง นุ่มก็เอา นี่
ขาแดงคือเขาหั่นล่ะ
พี่น้องนี่เห็ดเอียง โอ้เห็ดน้ำหมาก
ไปไปทางมันได้ครบนี่ก็
อืม พี่น้อง โอ้ยหนุ่มว่ามันไข่เห็ดละโงกบ่ได้แท้เห็ดดิน
นี่นี่นี่ข่อยจักสิแม่นจักแม่นบ่แม่นมันก็ว่ามันเป็นไข่ขาว
นี่ หน่วยสี่เป่าโอ้ยพี่น้องพ่ออีกแล้ว นี่ล่ะไข่เห็ดละโงก
นี่จะพีมาก
นี่พี่น้อง
เขาสิมาสูบมากเขาเข้ามาก
เขาก็ว่ามันเห็นเขาวงแตกเขาตั้งใจมา
อีหลีบ่
ขืนแข่งกันเฮาก็มาเฮ็ดให้เขาแข่งขึ้น
ข้อยก็วางสั่นล่ะคือเป็นวุ่นวายสั่นดอก
อืม
นี่พี่น้องไข่เห็ดละโงกหนุ่มปาดให้เบิ่ง น่ะมันเป็นสีขาว
เห็นเราเห็นน้ำมาก
เห็ดน้ำหมากพี่น้อง แบบมาเก็บเห็ดแบบบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยดินี่พี่น้องนุ่ม นี่แขนสั่นเลยแขนบ่มีเสื้อดิ
มื้อนี้ชิลมาก
เบิ่งสิไปหาอีกสี่ห้าดอกเฮ็ดจังได๋ก็บ่ทันหมด มื้อนั้นเขาได้มันเกิดที่พ่นแดงๆยี่สิบดอก
เข้าซะแล้วเนาะ
โอ้ยแลนหาเห็ดละโงกพี่น้องเห็ดน้ำหมากเอาไปนำ
นี่ก็ดอกคอผมมือ
นี่
เรื่องของคามดอกที่พ่นอีกวะ
เห็ดละโงกเหลืองหน่อยพี่น้อง
ต่อไปถึงเดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งคนคือเพิ่นว่าไปเบิ่ง
เห็ดน้ำหมากพี่น้อง โอ้หนุ่มบ่เอาเท่าหรอ เห็ดดินพี่น้อง เอาจะซื้อนั่นนึงบ่ นี่พี่น้องให้น้ำหมากดอกนี้งามงาม
ถ้ากันขึ้นไปทางใด
แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง น้ำหมากพี่น้อง น้ำหมากพี่น้อง เฮ็ดเอาเจาะอยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ละโงกดอกนี่ นี่นิ้วนิ้วนุ่มเด้อนั่นบ่ซ้ำซ้ำโอ้ยเป็นตาหักแถว่าเนี่ยซ้ำนิ้วนี่ล่ะนี่
อืมอืมหนึ่ง
เอา
นั่นพี่น้องนั่นดอกหนึ่งเบิ่งหนุ่มสิไปเอา
สอง สองไข่ได้หนิ
อุ้ยสองไข่อีหลีอู้นี่พี่น้อง
นี่อันนึง
นี่อันหนึ่งเฮ้
เอาละ
นี่อันหนึ่งนี่อันสองอืมมาเฮาอีกบ่นี่
เอาสองอันเท่านั้นละ กำลังไปดิสติก
ฮะ
อืมเป็นตาหักแม่นยัง
ให้หลังโงกเลย
ขาแน่
เออค่อยๆเฮ็ดไปเอามันก็ลักนี่อยู่ตัวนี้ที่นี่
มันมีอยู่ที่อายแต่ต้องหา
หา
บ่เข้าได้ไหมเนาะ
ร่วมกันกับสิได้แกงพี่น้องเบิ้งอายหนุ่มเห็นโอ้สามดอกคุณพี่น้องพุ่นเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยเด้อดีใจหลายเด้อพูดอ่ะปืด
เห็ดละโงกมันเกิดเรื่อยมันเป็นเห็ดละโงกเหลืองหน่อย
มาพี่น้องเฮ้าบ้านี้จิ้มผู้เฒ่ามักตัวเมียหนุ่มมักเห็ดละโงก
นกก็มีอีกแถวนั้น
นี่พี่น้อง
เบิ่งออกกอกันนะมันเคยเกิด
นี่พี่น้องอีกละไข่หนึ่งพี่น้องโอ้ยกล่องล่มเดี๋ยวมาจิ้มเฮานี่พี่น้องให้น้ำหมากสองดอกนี่คืองามแท้ถึงโพ่นนี่ไหม
สังเกต
ที่รู้ไหมมันกลมมัน
พี่น้องนี่ไข่หนึ่ง
เดี๋ยวบางมันไม่ดึง
แล้วหนุ่มสิเบิ้งกันว่ามันแม่นบ่อุ๊ยซะเอาบ่แม่นสีดำ
สีดำเฮ็ดอันนั้น
สีดำก็กินได้อยู่พี่น้อง
มันกี่เดือน
บ้านหนุ่มเอิ้นเฮ็ดขี้ไก่เดือนเนี่ย
ไปไหน
นี่พี่น้องหน่วยสี่เป่าเฮาเห็นเฮ็ดละโงกว่าซั่น
สองดอก
โอ้สองดอกพี่น้องนี่ดอกหนึ่งบ้านพี่ดอกหนึ่งอยู่ในป่าพุ่น นี่พี่น้อง โอ้ยงามงามงามเห็ดละโงก แดงหรือตาบวะ พี่น้องเห็ดปวก ดอกนั่นน่ะหางจักแม่นหยังจักแดงหรือตาบเดี๋ยวหนุ่มไปเบิ่ง
แดง
บ่ นี่พี่น้องอุ้ยอิหยังล่ะโอ้ยตื่นหมด
อืม
แง่อ่อนขี้โก
แดง
กินพี่น้อง
เอามีโตมั้ย อืม
โตค่อย
อืมอืมเอาไปต้องแข็ง
โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดปวก แดง แดงบ่
อืม
นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดปวกกำพร้า เห็ดน้ำหมากพี่น้อง โอ้เอาบ่ได้ น้ำหมากพี่น้อง พี่พี่น้องเห็ดเผิงเฮา น้ำอ้อยเด้อพี่น้องเห็ดเผิงน้ำอ้อย บานนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เผิงน้ำอ้อยนะจ๊ะเห็ดเผิงน้ำอ้อยเห็ดเผิงตองเห็ดเผิงกาแฟเห็ดเผิงโกโก้ นี่ เห็ดน้ำหมากพี่น้อง แข็งดีอยู่ เห็ดเผิงพี่น้อง น้อง พอเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง สองดอก นี่ แต่ว่ามันมีสองดอก เห็ดปวกอันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังล่ะ สีขาวๆนี่ไหม นี่ นุ่มอันนี้ดินี่ นุ่มขี่รถสีเมื่อไรดินี่นี่ถนน บัดนี้ส่องไฟเขามามันเห็นพี่น้อง นี่ละ ตืมกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดไข่ดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดไข่ใหญ่ โอ้ใหญ่บักคักเด้อ กิ่งลงโพ่นคุยลุยคุยลุยพูดอะ ปืด พี่น้องนุ่มพ่อเห็ดอันนี้ บ้านนุ่มเอิญเห็ดอีตำดิ มันเป็นจังสิพี่น้องบ้านพี่น้องเอิญเห็ดอีหยัง เนี่ย แบบสิ บ้านนุ่มเอิญเห็ดอีตำ นั่น เดี๋ยวเด้อ นี่พี่น้อง นี่ดอกที่สองเนาะ บ้านนี้ดอกที่สาม เอามันอยู่นำกันตัวละ ทางในก็มีพี่น้อง นี่ โอ้หลายอยู่พี่น้องเห็ดอีตำนี่เห็ดอีตำ เอาไปหนึ่งแซ่บแซ่บพี่น้องผู้เฒ่ามักแบบสิ นี่ดอกหนึ่ง มันเป็นจั่งสิ อีตำพี่น้อง พี่น้องเบิ่งไข่เห็ดละโงกไข่นี่ติล่ะ โอ้ยคือเห็ดหมูโลอยู่ดีแถวว่า มึงติล่ะพี่น้อง เห็ดหมูหลูอยู่ มากีมเฮากีม มีห้อยเพิ่นเอาไปแน่ล่ะต่อ อันนี้มันเหลือเพิ่นตัวนี้พี่น้อง โอ้ยงามแถวว่า ติล่ะ
จะทำเลย
ไข่พี่น้องโอ้ นี่ ไข่หน่อยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเบิ้ง หนุ่มพ่อจุ่มเฮ็ดไข่มึงติล่ะคืองามแท้มึงติล่ะ พูดอ่ะ โอ้ย เก็บพี่น้องเก็บ มันสี่ดอกคุณพี่น้อง ไข่พ่นพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง
คนนั้นสิบ่ออกบ่ฮะ
พ่นใด
แยกไป
เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงแต่ บ้านนุ่มเอิ้นเห็ดเผิงแต่นี่ เห็ดไข่พี่น้อง อือ หนุ่มสิพาพี่น้องออกเมื่อได้บ้านพี่น้อง ฮอดถนนเหรอนี่เสียงรถแล่น มาเบิ่งเห็ดหนุ่มบาน นี่ พาพี่น้องไปเก็บเห็ดก็ได้แน่อยู่ เห็ดปวกดอกหนึ่ง เห็ดไข่ เห็ดอีตำนี่สิมันเห็ดหน้าแหล่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดละโงก เห็ดไข่เห็ดอีตำ นี่ไข่เห็ดละโงกอันนี้เป็นตะหักตะหัก
ดอกนี้บ่เอาบ่
ใส่
นี่ สองดอก
โอ้ยังอีกดอกหนึงพี่น้องไปเอากัน ไปเอากันเดี๋ยวเราจังอำลากันเนาะ เนี่ย ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่มาย่างเก็บเห็ดเป็นหมู่หนุ่มมื้อนี้หนุ่มก็มากับอ้ายล่ะสองมากับอ้ายกับเอื้อยสี่คนแต่ว่าอีกสองคนนั่นเพิ่นเมื่อแล้วยังแต่หนุ่มกับอ้ายสองคนแวะป่าข้างทางเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มแหน่เด้อจ้ากดกระดิ่งไว้เพื่อมันสิแจ้งเตือนเวลาหนุ่มลงคลิปใหม่ๆคลิปมื้อนี้หนุ่มก็สิลงเป็นวันที่มื้ออื่นเด้อวันที่หนึ่งเดือนเก้าเด้อพี่น้องเพราะว่าหนุ่มมาเก็บวันที่สามสิบเดือนแปดเนาะมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะจั่งสิได้ลงคลิปขอบคุณทุกคนจ้าคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่จ้า